อ่ะ สวัสดีครับบ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดหรือว่าสบายดีทุกท่านครับ FC ก็ได้เวลาที่จะ เอาควาย ออกมารับประทานหญ้าแล้ว FC นะ นี่นะครับผม เป็นอีกหนึ่งหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบนะครับผม เอาเข้าเอาออกนะครับ เช้าออกเย็นเอาเข้า กลางวันเอาออกอีกนะครับ FC นี่นะครับ กินยาก่อนที่จะขึ้นคอกนอนนะ FC นะ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของชีวิตนะ FC นะ ที่ มีมาตั้งแต่ใดแต่ไรเลยนะครับผมตั้งแต่ปู่ย่าตายายครับเกิดมาก็ไม่ว่าเลี้ยงควายเลยเห็นเห็นควายเลยนะครับผม บ่เคยขาดจากคอกนะครับ FC นะ ข้อดีคือว่าฝนตกลงมาก็มีหญ้าเขียวชุ่มชุ่มช่ำนะครับ ให้งัวควายเราได้กินหญ้ากันนะครับผม แต่ฝนมาตกก็คือว่าแหละ งัวควายก็สิกินหญ้ายากน้อยๆก็สิพร้อมแห้งนะครับผม FC นะ ปกติถามว่า ควายนี่ใครเป็นคนดูแลนะครับ ปกติคุณตาครับคุณตาคุณพ่อผมจะเป็นคนดูแลนะครับ แต่ช่วงนี้คุณตาไปทำงานนะครับผมทำงานที่วัดวัดบ้านในตัวบ้านนะ ก็ต้องเป็น อ่าดูแลควายแทนนะครับผม FC นะ งานอยู่บ้านนะครับผม เบิ่งบรรยากาศแล้วคือฝนสิตกนะครับ FC แต่ว่า ก็แบบนี้สองสามมื้อแล้วนะครับ ตกปอกๆแป๊กๆนะครับผม อ่ะเหลืออีกเจ็ดตัวเหลืออีกสองตัวนะครับ ที่เหลือคือปล่อยให้โล่งนะครับผมปล่อยให้หากินเองนะครับ ลามแต่พอเออลามแต่ตัวผู้ใหญ่กับแม่มันไว้นะครับผม FC ผมเชื่อว่า FC น่าที่สงสัยนะครับผมว่า งานอยู่บ้านแต่โซหลายบ่นะครับผม เอาตามตรงนะครับ ถ้าเฮ็ดก็คือหลายนะ FC หลายนะครับ แล้วก็เริ่มสิหลายไปหน้านะ FC นะ เพราะว่าสิเข้าฮอดช่วงหน้าเข้าหน้าปีแล้วนะครับ จากสี ไถดะไถแปนะครับผมเออไถ ไถหุดไถหุดนะครับ จากสีเอาปุ๋ยคอกลงนะครับผม FC เตรียมความพร้อมที่บ้านนาปีนะครับ จากสีควายเนี่ยจังอย่างนี้นะครับผม FC งานอยู่บ้านก็บุดนะหลายครับหลายนะครับ FC จะหาอยู่หากินให้ครอบครัวนะ FC นะหลายอย่างนะครับผม ก็อย่างที่หูนะครับ FC นะ ครอบครัวผมก็มีอยู่สามคนนะครับมีพ่อมีแม่กับผมนะครับผม อ่า ส่วนพี่ชายก็ ผมมีครอบครัวแล้วนะครับผม พ่อก็อายุอายุหลายแล้ว FC อายุก็เจ็ดสิบนะ แม่หกสิบกว่าแล้วนะครับผม ต้องต่อยงานทางบ้านน้ำนะ ก็ไปวางทันทีนะครับผม พ่อมันก็เท่าแล้วนะครับ แม่มันก็เท่าแล้วนะครับ งานงานบ้านก็มีหลายนะครับ FC ที่บอกแบบนี้ก็ตามความจริงตามความรับรับผิดชอบนะครับผม คลิปนี้กันนอกจากเอาควายออกมากินหญ้าตามหน้าที่แล้วก็ ตอบ คำถาม สิว่าหลายคน FC อยากรู้ครับว่า งานที่บ้านบ่าวไทโส้มีแน่นะครับผม หนักหลายสำใดนะครับ มีภัยแน่นะครับผม ก็มาตอบ FC ให้ฟังกันนะครับ FC นะ อ่ะแล้วส่วนเรื่องจิตอาสาล่ะ อ่ะจิตอาสาก็เฮ็ดครับผมเฮ็ดเฮ็ดคือกันนะครับผมก็ทำคือกันนะครับผมก็แต่ต้องขอว่า ให้บ่าวโสว่างนะครับว่างว่างแล้วก็สะดวกที่สุดนะ FC นะ ซึ่งก็ ตรงนี้ครับมีครับมีเวลาที่ว่างนะครับผม เห็นหลายท่านบอกว่าเป็นจิตอาสาบอกไปซอยเอ็ดในแล้ววะนะครับ แต่ยังเฮ็ดอยู่คือเก่านะครับผมแต่ว่าต้อง เอาโอกาสที่เราว่างนะครับ FC นะ ในงานครอบครัวช่วยพ่อแม่เราก่อนนะครับผมเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นนะครับ อ่าที่แรกผมว่าบ่อยากสิตอบคำถามคอมเมนต์ FC นะครับผมว่าบ่อยากสิตอบนะครับผม แต่ว่าอย่าว่า FC เพิ่น สิห่วง <laughs> อยากฮู้ก็ตอบก็ประมาณนี้นะครับผมก็ งานจิตอาสาก็เอาที่ว่างก่อนนะที่ห้องว่างก่อนนะครับผม งานบ้านให้มันเรียบร้อยให้มัน สะดวกที่สุดก่อนนะครับ ไม่ค่อยจุดกองเลยเฮ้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  เฮ้ บ้า นี่อีกหนึ่งงานนะครับที่ต้องเฮ็ดให้ไว นะครับ โอเค ครับ ประมาณนี้นะครับผม FC นะ มาตอบ คอมเมนต์ ที่ FC ถามมานะครับ ต้องเข้าใจ FC นะเข้าใจเนาะ พ่อแม่ผมก็อายุหลายแล้วนะครับผมงานทำบ้านก็มีอยู่นะครับ จิตอาสาก็เดี๋ยวหาโอกาสหาเวลาว่างไปนะครับผม รอครับรอสวัสดีครับ